เครื่องยนต์ดีดูแลดีนะครับดูน้ำหล่อเย็นเป็นอย่างนี้นะครับลูกค้านะครับดูรถวีโก้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับดูตรงนี้ก่อนว่าน้ำยาหล่อเย็นสีชมพูอย่างนี้ไหมนะครับถ้าไม่ใช่นะครับแสดงว่ารถคันนั้นไม่ค่อยดูแลรักษาเครื่องยนต์ อ่าไม่ค่อยดูแลรถนะครับถ้าเป็นอย่างนี้นะครับบอกว่าเยี่ยมนะครับเยี่ยมถ้าเป็นสีอย่างนี้นะครับลูกค้า ทุกคันนะครับโตโยต้านะครับถ้าใครอยากได้รถ toyota vigo ต้องรู้ตรงนี้สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับพบกับเจ้าตัว toyota vigo ปี สองพันเจ็ด สองจุดห้า อี นะครับเครื่องยนต์ คอมมอนเรลนะครับคันนี้ได้เดิม เยอะเลยทีเดียวนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมเลย มีทำสีอยู่สองชิ้นนะครับตรงที่ทำสีอยู่สองชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตรงไหนนะครับลูกค้าลูกค้าดูมาตามผมแล้วกันนะครับนี่นะครับถ้าผ่านกล้องมาจะมี สีจะตัวเด่นก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าเจอแดดนะครับแสงสว่างส่องเข้าไปนะครับ ประตู ซ้ายแคปนะครับจะมีรอยการทำสีมานะครับตัวนี้ไม่ได้ทำนะครับลูกค้าตัวนี้ไม่ได้ทำนะครับดู สีนะครับความแตกต่างของสีรถนะครับเสาหลังคาไม่ได้ทำตัวนี้ไม่ได้ทำนะครับลูกค้าตัวนี้ไม่ได้ทำเลยแต่มีประตูกับตัวนี้น่าจะมีรอยเฉี่ยวชนไม่ได้ว่าเฉี่ยวชนหนักนะครับแบบไม้ขูดขีดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำสีนะครับถ้าทำสีมาก็เราสามารถมองเห็นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรถยนต์นะครับขึ้นอยู่กับตัว รถนะครับของลูกค้าที่อยากจะได้รถยนต์มือสองนะครับสภาพแบบไหนยังไงนะครับอันนี้เราแนะนำให้ กับลูกค้านะครับว่ารถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับทำสีก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ปัญหานะครับรถบอกได้เลยครับทุกวันนี้รถแพงมากนะครับรถรถมือสองหายากนะครับพ่อค้าก็เลยซื้อรถแพงหน่อยนิดนึงนะครับช่วงนี้นะครับ รถคันนี้นะครับมีรอยบุบอยู่ตรงนี้นะครับนิดนึงนิดเดียวนะครับมองเห็นด้วยตาเปล่า นะครับ แก้มนี้ไม่ได้ทำสีนะครับลูกค้าบางๆส่วนตัวนี้ทำมานะครับลูกค้าทำมาบางๆนะครับบางๆตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่ได้ทำอ่าไม่ได้ทำตรงนี้นะครับท้ายนี่ไม่ได้ทำมีรอยขูดขีดนิดนึงนะครับลูกค้ายางดีนะครับยางดีเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับเป็นล้อแม็กขอบสิบห้าของมันเลย นะครับตัวนี้ส่วนด้านหลังคานะครับ ด้านหลังคาได้เดิม นะครับได้เดิมนะครับส่วนด้านหลังคานี้ได้เดิมเลย ไม่มีทำสีแน่นอนนะครับ เขาจะปัดชายล่างนะครับปัดชายล่างตามที่ดูมานะครับ ภายในเราได้ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พรมนะครับน้องเขาได้ซักแล้วนะครับ นี่นะครับซักข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บรายละเอียดนะครับขอบประตู นะครับ พี่น็อตครับมามานี่หน่อยพี่น็อต มันจะได้ประกอบทีครั้งเดียวเลยหาผ้าหมาดๆมาเออผ้า นี่ครับช่างน็อตเข้ามาใหม่นะครับวันนี้ช่างช่างน็อตนะครับอ่านี่แหละเช็ดขอบ อืมไล่ขอบเลยพวกนี้เอาแปรงแปรงสีฟันถูจังหน่อย ทีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น็อตก็มาช่วยทำงานนะครับแล้วก็มี พี่ต้าตจวนะครับตจวไม่ใช่นั่นนะครับตจวต่างจังหวัดนะครับพี่ต้านะครับตอนนี้ก็ยืนตากแดดทำไมพี่ต้าไปเอามาบ้านข้างนอกเพียงจังเย็น จังค่อยไปแขนมันจะห้อน สองคนนี้ก็ได้ทำการนะครับฝึกการถอดการล้างเรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ชำนาญนะครับแต่ว่าก็ฝีมือก็ยังดีนะครับ ฝีมือดีนะครับทำตามคำสั่ง นะครับตัวนี้ก็จะมีรอย รอยนะครับ อ่าฝั่งด้านซ้ายท้ายนะครับลูกค้าฝั่งตัวนี้นะครับทำสีมานะครับบางๆนะครับส่วนตัวหัวรถนะครับไม่ได้ทำตรงนี้ไม่ได้ทำบางๆนะครับลูกค้าบางๆอ่า ฟิล์มมีฟิล์ม ฟิล์มนี้มันฟิล์มลอกนะครับ เดี๋ยวเราจะติดฟิล์มใหม่ นะครับลูกค้า ฟิล์มนี่ลอกภายใน กล้องนี่จะเห็นนี่ครับ ติดฟิล์มใหม่เลย ภายในได้รื้อแล้วนะครับทำความสะอาดพื้นล่างแล้วอ่าด้าน จะให้เก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับลูกค้า ตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่มีเครดิตนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับลูกค้าลูกค้าที่มีเครดิตฟรีดาวน์นะครับลูกค้าไม่มีประวัติเครดิตนะครับ อ่าถ้าไม่อยากค้ำประกันนะครับไม่อยากให้อื่นคนอื่นค้ำนะครับ ดาวก็ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ ห้าหมื่น บาทนี้ไม่ต้องค้ำได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวสวนนะครับออกรถได้หมดนะครับลูกค้าขอลูกค้านะครับมีอาชีพจริงทำจริงนะครับ แล้วกลุ่มลูกค้าที่ติดเครดิตนะครับ กลุ่มลูกค้าที่ติดเครดิตก็ออกได้นะครับ ก็ดาวเยอะเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้ได้จัดไฟแนนซ์ได้ง่ายต่อการที่จะผ่านอนุมัตินะครับ ส่วนติดเครดิตต้องติดต่อสอบถามผมก่อนนะครับว่าปัญหามันเกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวผมปรึกษากับไฟแนนซ์อีกทีนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้าผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ จะให้คำแนะนำและค่าปรึกษาของให้กับลูกค้านะครับน็อตน็อตเปิดประตูไอ้ฝากระโปรงเลย เรามาชมห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ ห้องเครื่องกันเลย หน้าตาเดิมครับคันนี้หน้าตาเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ น้ำหล่อเย็นนี่ยังอย่างสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับดูนะครับลูกค้าน็อตนะครับฝากระโปรงน็อตไม่มีขยับเลยนะครับแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับนะครับตัวนี้ไม่มีขยับเลยเดิมๆมาเลยเดิมๆนะครับไม่มีชนหน้าแน่นอนไม่มีชนหนักหน้าแน่นอนนะครับ คานหน้าเหมือนเดิมนะครับมีหมายเลขนะครับ เดิมๆนะครับน้ำหล่อเย็นนะครับลูกค้า น้ำหล่อเย็นนี่มาจากลูกค้าคนเก่านี่แสดงว่ารักษารถได้ดีมากครับ เรามีหม้อน้ำตัวอย่างอยู่นะครับอีกหม้อน้ำหนึ่งที่เราไปซื้อมาเซียงกงนะครับ เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบดูเนาะน็อตเอา เราเอาไปให้ดูหน่อยนี่ ระวังลื่นอ่านี่นะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับระหว่าง รถที่ติดกันมากับรถของคันนี้เลยนะครับเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับลูกค้าเรายังไม่ได้เปลี่ยนนี่ครับที่เราซื้อมาจากเซียงกงนะครับ น้ำหม้อน้ำลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ย อ่าแสดงว่าเขาไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนเลยไม่ดูไม่ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเดี๋ยวเราผมจะทำการล้างทำความสะอาดนะครับ อ่าเวลาเปลี่ยนหรือว่าเวลามีคันไหนที่มันดำมาเราก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ในตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ครับความแตกต่างนะครับกระบอกน้ำนะครับนี่ครับ เนี่ยแตกต่างมากเลยนะครับอันนี้เขาดูแลได้ดีมากเลยนะครับดูแลได้ดีมากนะครับลูกค้า บอกเลยเลยน็อตรถภายในนะครับไม่ขยับลูกค้าดูภายในนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ พอเห็นชัดไหมครับนี่ครับ เครื่องแห้งดีนะครับไม่มีรอยซึมเยิ้มนะครับไม่มีรอยซึมรอยรั่วนะครับ อ่า ส่วนตะเข็บนะครับไม่มีรอยขัน น็อตไม่ไม่เคยมี อ่าทักแก้ไขหรือ ซ่อมสีมาก่อนนะครับตัวนี้ตัว R นะครับคานหน้ามี อาร์ แอล อยู่ครบนะครับฝากระโปรงนะครับลูกค้า ฝากระโปรงของ Toyota อยู่เลยนะครับเป็นของ Toyota ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สังเกตง่ายๆถ้าฝากระโปรงเดิมของโรงงานนะครับลูกค้าแค่หยิกนะครับ แค่ใช้มือหยิกตรง ตรงรอยฝากระโปรงนะครับถ้าหยิกเข้าแสดงว่าถ้าถ้าหยิกแล้วเป็นรอย นะครับแสดงว่านะครับนั่นคือเป็น ฝากระโปรงของโรงงานแท้จริงนะครับยังไม่มีชนหนักและไม่ทำสีนะครับถ้าทำสีมามันจะแข็งๆนะครับลูกค้าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเช็คดูรถยนต์มือสองของ เอ่อเพื่อจะ เป็นแนวทางให้ให้กับลูกค้านะครับในการรับ ชมแล้วก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้หยิกเลยนะครับหยิกตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าหยิกแล้วเป็นรอยลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับอ่า เป็นรอยบุ๋มเล็กๆนะครับเนี่ย แสดงว่าซีลเป็นซีลโรงงานนะครับถ้าทำจากช่างทำสีมาใหม่นะครับ แข็งนะครับหยิกไม่เข้าแน่นอนนะครับลูกค้านี้วิธีดูรถของอ่าทางเต็นท์รถยนต์มือสองแต่ละคนนะครับแต่ละท่านนะครับจะดูไม่เหมือนกันนะครับหรือจะดูคล้ายๆกันนะครับ ด้านคันนี้หลังคาเดิมเดิมเลยสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ อันดับสองก็มาดูนะครับตะเข็บนะครับเหมือนเดิมนะครับ หมุดเม็ดแอคก็อยู่ครบหมดนะครับ หมุดเม็ดอาร์คของโรงงานนะครับนี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการ ล้างนะครับเอาเบาะขึ้นไปใส่นะครับตอนนี้ล้างอยู่นะครับ สองคนนะครับตอนนี้เขาทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวก็เสร็จนะครับลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้านะครับ มาดูอีกอันนึงนะครับดูอีกอันนึง อ่า แผ่นเพจอ่าสาย belt นะครับลูกค้านี่ครับ อันนึงนะครับสาย belt เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับตัวรถเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า ปี สองพันเจ็ด นะครับสาย belt กับคานหน้าต้องตัวเลข ต้องปีเดียวกันนะครับ จะก้ำกึ่งก็ต่อเมื่อนะครับ ปลายปีนะครับลูกค้าตัวนี้จะปลายปีก็ ก็เป็นธรรมดาอาจจะสินค้าหมดผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็มีบ้างนะครับ ส่วนพื้นท้ายนะครับ พื้นท้ายก็มีรอย รอยนิดนึงนะครับเราจะได้ทำสีนะครับลูกค้า ด้านท้ายนะครับเราจะได้ทำสีนะครับ ช่วงล่างนี้ก็สวยนะครับลูกค้าช่วงล่างนี้ก็สวย นะครับ ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ใช้กล้องนะครับ นี่เลย นะครับคัสซีสวย นะครับ คันนี้ใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะครับลูกค้าใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มเลยนะครับ มันไม่ซึมไม่ไม่เยิ้มนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลย ขับดีนะครับ เดี๋ยวยังไงท่านใดสนใจก็ค่อยติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ กับทางร้านเราเดี๋ยวจะ ทำให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวอีกรอบนึงนะครับ ให้กับลูกค้าได้ชมนะครับรถคันนี้นะครับ สวยหน้าตาได้เดิมนะครับท้ายเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับการันตีได้นะครับ เครื่องยนต์ดีมากๆเลยนะครับลูกค้า เอากุญแจมาสตาร์ทหน่อยพี่น็อตพี่มอส พี่น็อต ปลดใส่เกียร์ว่างเลยนะ อ่าเดี๋ยว อันนี้ไม่ว่างอ่าเกียร์ว่างแล้วสตาร์ทได้เลย สวัสดีครับ นี่เลยครับ พามาชมนะครับเครื่องยนต์ เครื่องแห้งดีนะครับลูกค้า เครื่องเดินเรียบมากนะครับ ดูลูกค้าน้ำหล่อเย็นนะครับ สวยอันนี้น้ำ power นะครับลูกค้า ก็ถือว่า รถรถรถกี่ปีแล้วเนี่ยปีสองพันเจ็ดนะครับตอนนี้รถกี่ปีแล้ว อ่า รถปีห้าสิบก็สิบห้าปีนะครับสภาพน้ำยาหล่อเย็นขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับลูกค้าถือว่าลูกค้าใช้งานได้ดีมากมากแล้วก็ดูแลเครื่องยนต์ได้ดีมากเลยนะครับไม่มีรอยทำสีทำอะไรเลยนะครับลูกค้า นี่ครับ สวย นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบ นะครับ นี่เลย แห้งสะอาดนะครับ ตัวนี้ถือว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มแล้วครับผมบอกได้เลยถือว่าคุ้มเลยเดี๋ยวผมก็จะติดฟิล์มให้ใหม่นะครับลูกค้าฟิล์มลอกแล้วนะครับ ช่างน็อตครับ ดับรถได้ นะครับเดี๋ยวฟิล์มฟิล์มเฟิร์มเราจะเราจะเปลี่ยนออกให้ใหม่นะครับ เพราะว่าฟิล์มนี้โอ้โห ลอกแล้วนะครับฟิล์มนี้ลอกแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ สนใจรถกับทางร้านนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดปัญหาเรื่องอะไรก็คุยกันได้ครับออกรถไม่ยากครับง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนนะครับจังหวัดอะไรนะครับเราออกรถกับทางร้านเรา ได้แน่นอนครับผมถ้าไม่ เหลือบากกว่าแรงถ้ายังไงผมช่วยดันทุกเคสแล้วกันนะครับลูกค้ายังไงท้ายนี้ ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณลูกค้าที่มาติดตามขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในใน เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ